Enjoy
สวัสดีครับทุกคนเจตนะครับวันนี้ก็จะมาเที่ยวกันนะครับ แต่ว่าวันนี้ มาเที่ยวกับเพื่อนนะครับ แล้วก็จะให้เพื่อนพาเที่ยวกันนะครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อ ชื่อลิศค่ะ เออ
<laughs> วันนี้เราจะมาเที่ยวที่ไหนกันนะครับ
วันนี้เราอยู่หาดทรายน้อยค่ะทุกคนหมุนตามเลย
อ๋อแสบตา
ใส่แยงตา
ก็คือวันนี้นะครับเราก็จะมาหาที่ถ่ายรูปอย่างเดียว เพราะว่าเรายังไม่ได้คิดไว้ว่าจะต้องไปเที่ยวอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็จะให้มาดูบรรยากาศแล้วกันว่า หาด
ทรายน้อย
ทรายน้อยมี สถานที่สวยๆตรงไหนบ้างครับ แล้วก็เราจะได้มุมถ่ายรูปไปเยอะไหมนะครับแล้วก็ไม่ต้องคาดหวังนะครับว่ารูปมันจะออกมาสวยหรือว่าอะไรยังไง แต่ว่าของจริงสวยมากของจริงเป็นทะเลสวยมากนะครับ น้ำใสน้ำฟ้ามาก นะครับ แต่ว่าในกล้องอาจจะไม่สวยเท่าไหร่เพราะว่าเราเป็นมือใหม่นะเราอาจจะต้อง
เออ
<laughs> อาจจะต้องมาสัมผัสของจริงเอานะครับว่า
เหยียบตัวพลอยตรงนี้ ได้ feel เหมือนเจ้าหญิงอ่ะ เหมือนแบบแบบ
เจ้าหญิงเนื้อบางนะ
เจ้าหญิงกี่โมงเจ้าหญิงยัง
อุ้ย ข้างหลังสวยมาก เขาอยู่ตรงนี้ข้างหลังสวยมาก
เออวิวสวยมาก
สวยมากโอ้ โดนเขาโดนเขา โอ๊ยตายตายตาย ทุกคนได้ยินเสียงคลื่นไหมจะบอกว่าเสียงคลื่นดังมากไม่รู้ว่าเสียงเจจะดังสู้เสียงคลื่นได้หรือเปล่านะครับแต่ว่า จะพยายาม จะเป็นเสียงให้สู้แล้วกันครับ อุ้ยทุกคนข้างหลังสวยมาก
นี่แค่น้ำจิ้มนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูไฮไลท์ค่ะทุกคนจ้า
ก็คือตามติดชีวิตน้องฤทธิ์
ใช่จ้ามาเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนไฮไลท์ลับไม่ลับ
สรุปรับไม่รับ
รับไม่รับ
สวยจริงสวยจริงสวย โหลมแรงมาก โอเคครับเดี๋ยว เราจะไปถ่ายรูปกันแล้วนะครับเดี๋ยวจะทิ้งทุกคนไว้กับบรรยากาศ ข้างหลังนะครับดูกันให้มีความสุขนะครับ
ขออนุญาตปีน
โอ้โห หัวติดเวอร์
ได้ไหม คือหลบ ถ่ายรูปไม่ได้
เฮ้ยตรงนู้นไหมล่ะ
เออตรงนู้นก็ได้แต่แต่แต่
มา ตรงหินเอ้ยตรงขึ้นต้นไม้อ่ะเอ้ยก็ว่าก็สวยนะ
แต่ผมไม่ได้
มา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  แต่นี่มันจะย้อนแสงมากๆเลยนะเพราะว่าพระอาทิตย์ตกตรงนี้ ก่อนว่าได้ไหม
กูว่ากูนั่งแปลกๆอ่ะ
สักรูปไหม ก็จะประมาณนี้นะคะถ้ามาเที่ยวกับเพื่อนก็จะได้แบบเป็นการเที่ยวไปถ่ายรูปเนาะก็จะไม่ได้เที่ยวกับบรรยากาศเท่าไหร่ ไม่แต่ก็ก็ดีไงเพราะว่าเราก็จะได้รูปลงโซเชียลด้วยแล้วก็เอ่อได้ทำกิจกรรมร่วมกันกับเพื่อนก็สนุกดี แบบมันมีรูปได้ปะ
เหมือนกูอยู่บนเขาว่ากูดูไม่ออกแล้วอยู่ตรงทะเล
น่ารักออก
เออ
ก็เที่ยวเขาไง feel feel
<laughs> เขาเกินบางที
โอ้โหลมแรงมากทุกคน
ไหนเขา ไม่แนะคะ ของลงไปไม่เล่น
แต่น้ำทะเลสวยอ่ะ
จริง เหี่ยวมาก
Take photo อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปแคปเอา ไป
สองสาม
เดี๋ยวไปแคป ตรงนู้นไหมล่ะตรงหินเยอะๆให้มันรู้เป็นหิน โอเคครับ คนทางตรงนี้ทางตรงนี้เดินลำบากมากเดี๋ยวเจนให้ดู มานะครับทำหน้าที่ของเราต่อก็คือถ่ายรูปเพื่อน
ชายแท้ที่ผมต้องการ โหติดเลทปะ
ไม่ติดไม่ติดเขารู้ว่าเรามาเที่ยวทะเล ทะเลเป็นอะไรอย่างเงี้ยแหละ คนอยากให้ดูตรงนี้มากเลยมันสวยอยู่นะ เออ อาทิตย์จะรับดินแล้วเอ้ยอาทิตย์จะรับฟ้าแล้ว มาครับเรากลับมาตรงเดิมกันอีกแล้ว ตรงนี้แหละเราต้องได้รูป มา โอเคครับทุกคนตรงนี้เราก็ได้รูปไปเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศสุดท้ายก่อนที่เราจะลงไปที่อื่นแล้ว นะครับ อาหมุนนะหนึ่งสองสาม
หมุนยัง
โอเคครับ ก็
นั่งมอง
จบแล้วสำหรับมุมข้างบนเราก็ได้รูปไปประมาณหนึ่งแล้วไม่รู้จะใช้ได้หรือว่าไม่รู้ว่าจะได้โพสต์ไหมแต่ว่าเดี๋ยวยังไงเจเอาแวะมาให้ดูนะครับตอนนี้เราก็จะลงไปข้างล่างแล้วเพราะว่าเริ่มเห็นแล้วว่าคนข้างล่างเริ่มน้อยแล้วเดี๋ยวเราจะลงไปถ่ายข้างล่างอีกสักสองสามรูปแล้วก็อาจจะไปหาอะไรกินนะครับแล้วก็จะกลับแล้วนะครับโอเคไปกันเลยดีกว่าบ๊ายบาย
ไปครับ
ไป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 เลย
ติดเลทแน่คลิปนี้
โอ้โหทุกคนเมื่อกี้ลิรูปดีมากมีแต่ซิกพงซิกแพค แรงมาก
กลับไปรอบ
อะไรนะ ฮะ
เปลี่ยนว่าเรา
กูไม่เห็นเลยอ่ะ ขึ้นตรงนี้ไหม ขึ้นได้ปะวะ อุ้ย ชอบชอบนี้ชอบนี้ชอบนี้ มึงดูก่อนตอนแรกกูรู้สึกมันจะสวยนะแต่ว่าพอถ่ายไปถ่ายมาแล้วมันแปลกๆอ่ะ
อุ้ย อะไรอะ
เดี๋ยวเราเขียนชื่อตัวเองอ่ะ
เอาเลย
เขียนชื่อช่องตัวเองอะ ไม่รอดแล้ว มาเขียนใหม่ไม่ล้างหรอกนะความพยายามอ่ะ
เอา จบ
ไม่ทันได้เขียนเลย วันนี้ ไปเดินให้น้ำกัดกินเล่นก่อน
มึงว่า
โทรศัพท์กูอยู่นี่นะ ไม่อยากได้รูปกับทะเลอยู่เลยอ่ะ ไม่อยากได้รูปกับทะเลอยู่เลย คำถามสุดฮอตยังคิดฮอดแต่ตอบบ่ได้
เดี๋ยวเขาก็รู้หมด
อ๋อ ก็คือทะเลตรงนี้มันจะไม่มีพระอาทิตย์ตกเลยใช่ปะจะมีก็แค่พระอาทิตย์ขึ้น
ใช่ฝั่งที่พระอาทิตย์ขึ้น
อ๋อ
พระอาทิตย์ตกหาดหัวหินมีพระอาทิตย์ขึ้นฝั่งเออพระอาทิตย์ตกฝั่งฝั่ง
เออ
ว้ายนี่ไงพระอาทิตย์ เห็นอีกฝั่งนึงไหม
เอ้ย แต่เรายังไม่มีรูปกับหาดทรายเลยนะ
เอาเหรอ
เออ นี่ไง หาดทรายนี่ไง เหมือนแบบ feel มาทะเลจริงจัง
เออเอา
ฝากถือหน่อย
อุ้ย ไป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 
ไหนนะ เฮ้ย เออเออเอาเมื่อกี้ก็ได้เดี๋ยวไปแต่งเอา
เออ AirDrop แอร์ไรฉ่ำปะ
ไปไปไป ได้ ได้รูปแล้ว
เราไม่นั่งโง่ๆสักริมหาดสักแป๊บเหรอ
เออ นั่งก็ดีนะ จะได้แบบพุทแบบ
ใช
เอ่
feel แบบเออเอาชิลๆมาก
อ เดี๋ยวเราไปนั่งริมหาดกันนิดหน่อยดีกว่า ตรงนี้ไหม
เออตรงนี้ที่เราใส่ตรงนี้
โอเคครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ vlog หน้าแล้วกันว่าเราจะไปเที่ยวไหนนะครับ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องเจ็ดด้วย เพราะว่าก็เพิ่งมาใหม่เหมือนกันนะครับ <laughs> ฝากลา
ไปแล้วจ้าเจอกัน vlog หน้ารับรองเดี๋ยวเรามีอะไรเด็ดๆมาให้โชว์อีกเยอะแน่นอน
<laughs> ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเอารูปมาให้ดูนะครับ